2นะคะ อ่านตามก โอ บ
โอ ก โอบ
พยัญชนะต้นคือตัว
กอไก่
กอไก่ออกเสียงสระอะไรคะ
ละ
สระอะไรคะ
สระโอ
สระโอมีสระโอกับสระ
อา
อะสระโอนี้มันมีตัวสะกดคือตัว
บอไม้
บอใบไม้ดังนั้นสระโอเป็นยังไงคะลูก
หายไป
สระโอหายไป จะไม่มองเราจะมองไม่เห็นรูปสระโอนะแต่เวลาอ่านเราต้องอ่านออกเสียงสระโอไหมคะ
อา
อ่านออกเสียงสระโอเวลาเขียนแจกรูปคำหรือเขียนคำอ่านก็ต้องเขียนสระโอด้วยนะคะ ต่อไปข้อ3ยอ
ยอ
อะ
อา
งอ
งอ
ยอคือ
ยอยักษ์
ยอยักษ์เป็นพยัญชนะต้น สระอะมีกี่หัวคะ
สองหัว
สระอะมี2หัวแต่สระอะในข้อ3นี้มีตัวสะกดคือตัว
งอ
งองูดังนั้นสระอะยังเป็นสระอะ2หัวหรือเปลี่ยนรูปคะ
เปลี่ยนรูป
เปลี่ยนรูปไปเป็น
ไม้หันอากาศ
ไม้หันอากาศ เวลาอ่านเราต้องอ่านว่า ยอไม้หันอากาศถูกไหมคะ ไม่ถูกเวลาอ่านเราต้องอ่านออกเสียงว่ายอ อะ งอ
ยาว
ยออะงอยังเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปข้อ4จอ
จอ
เอ
เอ
ดอ
ดอ
จอก็คือตัว
จอจา
จอจานเอออกเสียงเอเอคือสระ
เอ
สระเอมีสระเอกับสระอะสระเอมีตัวสะกดคือตัว
ดอเด็ก
ดอเด็กข้อนี้มีตัวสะกดดอเด็กดังนั้นสระเอนี้เป็นยังไงคะ
ลดลูก
สระเอลดรูปแบบไหนคะ สระเอจะเป็นยังไงคะ
สระอีแต่สระเอ
อะไรคะ
สระอีสระเอ
ไม่ใช่ สระเอนี้เราไม่ได้บอกว่าสระเอไม่ได้บอกว่าเป็นสระเอลบรูปนะสระเอเปลี่ยนรูป สระเอถ้ามีตัวสะกดมันจะเปลี่ยนรูปทันที สระอาหายไปไม้ไต่คูมาแทนนะคะเราเรียกว่าสระเอ เปลี่ยนรูป เห็นไหมคะสระอาหายไปไม้ไต่คูมาแทนแต่สระเอก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่เวลาอ่านเราต้องอ่านออกเสียงสระ
เอ
เอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วทุกคนเรียน
อ่ะต่อไปข้อ5สอ
สอ
อัว
อัว
ยอ
ยอ
สวย
สวย
สอเป็นพยัญชนะต้นสอก็คือตัวสอเสือ อัวอัวคือสระ
วัว
สระอัวมีไม้หันอากาศกับตัว
วอแหวน
วอแหวนสระอัวถ้ามีตัวสะกดสระอัวเป็นยังไงคะ
ไม้หันอากาศหายไป
ไม้หันอากาศจะหายไปเหลือแค่วอแหวนแล้วก็ตัวสะกดวอแหวนตัวนี้มาจากสระอัวนะคะวอแหวนตัวนี้ไม่ใช่พยัญชนะต้นหรือตัวสะกดนะวอแหวนนี้เป็นสระอัว ต่อไปข้อสุดท้ายดอ
ดอ
เออ
เออ
นอ
นอ
เดิน
เดิน
ดอก็คือตัว
ดอเด็ก
ดอเด็กเป็นพยัญชนะต้น ตัวที่ออกเสียงครั้งแรกเลยเราเรียกว่าพยัญชนะต้นเออคือสระ
เออ
เออสระเออมีสระเอกับสระอ สระเออมีข้อยกเว้นว่าถ้าสระเออมีตัวสะกดสระเออจะเป็นยังไง
ออ่างหายไป
ออ่างหายไปเราเรียกว่าสระเออเปลี่ยนรูปหรือลดรูป สระเออเปลี่ยนรูปเหมือนสระเอะไงคะมันจะเปลี่ยนรูปออ่างหายไป อะไรมาแทนออ่างคะ อะไรจะมาแทน สระเออตัวนี้ออ่างหายไปอะไรมาแทนคะ
สระเอ
สระอะไร
สระเอ
สระเอยังอยู่เหมือนเดิมสระเอไม่ได้หายไปยังอยู่เหมือนเดิมคุณครูบอกว่าออ่างที่เป็นสระอหายไปอะไรจะมาแทนออ่างสระอคะ สระอะไรคะ สระอะไรคะไหนเปิดดูสมุดซิ สระอะไรคะ ผิดค่ะ สระเออมีตัวสะกดสระอหายไปสระอิจะมาแทนนะคะ สระอิมาแทนแล้วก็ตัวสะกดก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่เวลาอ่านออกเสียงหรือเขียนคำอ่านเราต้องเขียนสระเออว่าสระเอกับสระอนี้นะคะ
นะขอยิงยาว
เงยหน้ามาอ่านอีกครั้งหนึ่ง มองมาบนกระดานค่ะ ขออาดอขาด
ขออาดอขาด
กอโอบอกบ
กอโอบกบ
ยออะงอยัง
ยออะงอยัง
จอเอะดอเจ็บ
จอเอดอเจ็บ
สออัวยอสวย
สออัวยอสวย
ดอเอนอเดิน
นอเอนอเดิน